ก็มีการเดินทางอีกประเภทหนึ่ง ซึ่งแตกต่างจากการเดินธุดงค์เลยจ้ะ เดี๋ยวเรามาดูเลยจ้ะเนี่ยการเดินทางที่แตกต่าง
การเดินทางที่แตกต่าง การเดินทางของกองคาราวานขนสินค้าในประเทศต่างๆมีด้วยกันมากมายหลายแบบ อย่างเช่นกองคาราวานขนสินค้าของชาวตูนิเซียที่ใช้อูฐในการขนสินค้า ต้องเดินทางผ่านท่ามกลางทะเลทรายที่ร้อนระอุ ฝ่าเปลวแดดและความแห้งแล้งเป็นระยะทางกว่า 20 ไมล์เพื่อไปขายสินค้า และยังมีกองคาราวานที่เมืองอี้หวู่ในประเทศจีนซึ่งใช้ม้าในการขนสินค้าไปขายยังเมืองลาซาในประเทศทิเบตซึ่งมีระยะทางกว่า 4,000 กิโลเมตร การเดินทางต้องใช้ระยะเวลานานถึง 6 เดือน ต้องข้ามผ่านเทือกเขา 20 ลูก แม่น้ำใหญ่อีก 4 สาย เส้นทางการเดินทางนั้นทุรกันดารต้องฟันฝ่ากับพายุหิมะที่หนาวเหน็บ ต้องฟันฝ่าโขดหิน เดินผ่านริมหน้าผาที่สูงชันเสี่ยงกับอันตรายถึงชีวิต สู่จุดหมายปลายทางเพียงเพื่อขายใบชาให้กับชาวทิเบตเท่านั้น แต่การเดินทางของพระธุดงค์ แม้ว่าจะไม่ยากลำบากและอันตรายเท่ากับการเดินทางของกองคาราวานก็ตาม แต่การเดินทางของพระธุดงค์นั้น ทรงคุณค่าและสูงส่งมากกว่า เพราะพุทธบุตรเหล่านี้ จะเป็นผู้ที่จะนำคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าไปสู่ทุกหมู่บ้านทุกชุมชน และท่านยังเป็นผู้พลิกฟื้นพัฒนาวัดร้างให้เป็นวัดรุ่ง อีกทั้งท่านยังช่วยปลูกฝังให้เยาวชนรวมไปถึงชาวบ้านหันกลับมาช่วยกันทำนุบำรุงพระพุทธศาสนา และท่านยังเป็นผู้ปลุกกระแสรื้อฟื้นวัฒนธรรมชาวพุทธให้หวนกลับคืนมา นอกจากนี้ท่านยังเป็นเนื้อนาบุญอันประเสริฐให้กับพุทธศาสนิกชนทั่วประเทศอีกด้วย นับได้ว่าการเดินธุดงค์ของพุทธบุตรในครั้งนี้เป็นการเดินทางที่ยิ่งใหญ่และทรงคุณค่ามากกว่าการเดินทางใดๆบนโลกใบนี้
สาธุ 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 โอ้ เห็นไหม นั่นเขาเดินจูงอูฐนะ ข้ามทะเลทราย กว่า20 ไมล์ นี่เนาะ ไมล์หนึ่งก็กิโลเศษ คูณไปเนาะ ขายใบชาก็ 4,000 กิโลเมตร นี่ จูงม้า แล้วก็ข้ามเทือกเขาอย่างที่เราเห็นเมื่อกี้นี้ ลำบากเพื่อมูลค่า ของสิ่งของเท่านั้น นี่เนาะ แต่เดินธุดงค์นี้เพื่อคุณค่า เห็นไหมจ๊ะ อันสูงส่งของชีวิตอันประเสริฐ นี่แหละจ้ะ มันแตกต่างกัน เพราะนั้นก็แปลว่าการเดินธุดงค์ในเส้นทางที่เราได้กลีบกุหลาบนี้ไม่ธรรมดา นี่นะ ไม่เชื่อไปลองเดินในทะเลทรายดู หรือข้ามเทือกเขาดู นี่เนาะ ไม่ธรรมดาเลย เพราะฉะนั้นเราก็ต้องเดินอย่างธรรมดา นี่เนาะ ใจหยุดอยู่ภายใน ดูตรงกลางดูทางยกเว้นข้าง นี่แหละ ข้างทางไม่ต้องไปดูอะไร ทอดสายตา ลงที่พอดีพอดีนี่เนาะ ไม่ถึงกับเชิดข้าง มองไปข้างหน้าขนาดนั้นนะ แต่ก็ ดูนิดนิด พองาม แค่ไหนงามก็ไปลองดูนะเอาพองามนี่เนาะ อย่างสงบเสงี่ยมสง่างามสมกับเป็นสายโลหิตแห่งพระสัมมาสัมพุทธเจ้า นี่จ้ะ และสมกับเป็นบุคคลสำคัญของโลก ที่สถาปนาเส้นทางมหาปูชนียาจารย์นี้ เป็นชุดแรกของโลก นี่เนาะ ที่นอกเหนือจากชุดบุกเบิก นี่จ้ะ นี่เป็นเรื่องที่สำคัญแล้วก็เดินตามรอยเท้าพระเดชคุณหลวงปู่ อัญเชิญพระเดชคุณหลวงปู่พระผู้ปราบมาร นี่ในภารกิจปราบมารนะจ๊ะ ภาคปราบนี่เดินไปตลอดเส้นทาง นี่เฉพาะผู้มีบุญบารมีเท่านั้น เพราะฉะนั้นลูกพระธรรมทายาทที่รักทั้งหลายนี่นะจ๊ะ ต้อง เดินอย่างถูกหลักวิชานะลูกนะ เดินอย่างเนื้อนาบุญนิดๆอย่างเมื่อกี้นี่เราจะเห็นภาพ ของการเดินทางที่แตกต่าง